The Bloop ที่ว่าใหญ่แล้วน่ะ ยังมีสิ่งที่ใหญ่กว่านั้นอีกตั้งหลายเท่า นั่นก็คือ จูเลีย ขนาดคร่าวๆของบลูปน่ะมีขนาดใหญ่มากๆเลยนะ เกือบเท่าสองสนามฟุตบอลต่อกัน แต่หลังจาก สอง ปีที่ค้นพบบลูปน่ะ เอ็น โอ เอ เอ ได้ค้นพบเสียงปริศนาใต้ท้องทะเลลึกที่ดังกว่า The Bloop อีกตั้งหลายเท่า เสียงนี้มีชื่อเรียกว่าจูเลีย เออ The Bloop ว่าดังแล้ว แล้วจูเลียล่ะ มันจะดังขนาดไหน เรามาลองฟังเสียง The Bloop เทียบกับจูเลียกันดูนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ผมว่ามันน่ากลัวทั้งสองเสียงเลยเด้อ เสียงอย่างกับสัตว์ประหลาดออกมาจากในโทรทัศน์ยังไงอย่างนั้นเลยนะ เสียงดังมากจนแผงไฮโดรโฟนในบริเวณเส้นศูนย์สูตรในทางตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิกรับได้ทั้งหมด แต่เพราะความคลุมเครือของทิศทางของเสียงที่ได้รับนั้นทำให้ไม่สามารถระบุตำแหน่งของเสียงได้ชัดเจน แต่คาดว่าตำแหน่งของเสียงน่ะน่าจะเป็นตำแหน่งเดียวกับ The Bloop แน่ๆ การมีตัวตนของจูเลียน่ะลือๆกันว่าอพอลโล สามสิบสาม เอ ห้า ได้ถ่ายภาพเงาดำขนาดใหญ่ได้บริเวณเดียวกับที่พบเสียงจูเลีย แล้วไอ้ที่ว่าใหญ่นี่มันจะใหญ่ขนาดไหน ก่อนจะมาดูขนาดของจูเลีย เรามาดูขนาดของตึกสูง อย่างตึก Empire State ที่มีความสูงถึง สี่ร้อยสี่สิบสาม เมตร อดีตเคยเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกยาวนานกว่า สี่สิบ ปี และขนาดลำตัวของจูเลียน่ะมีขนาดความยาวที่ประมาณการไว้ ยาวถึง แปดร้อย เมตร ว้าว อะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆยังเห็นภาพไม่ชัด ผมจะลองเปรียบเทียบกับเรือขนาดใหญ่อย่าง Ever Given ที่ติดอยู่ในคลองซูเอซนานถึง หก วัน คลองซูเอซมีหน้ากว้าง สองร้อยแปดสิบ เมตร ส่วนเรือขนสินค้า Ever Given น่ะมีขนาด สามร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าสี่ เมตร Ever Given น่ะถือว่าเป็นหนึ่งในเรือคอนเทนเนอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ สนามฟุตบอลมีความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร แล้วบลูปล่ะ ว้าว ก็ใหญ่เหมือนกันนะนี่ ทีนี้เรามาดูจูเลียกันบ้าง โอ้โห ใหญ่กว่าเรือ Ever Given ตั้งสองเท่าแน่ ลองจินตนาการดู ถ้ามันว่ายน้ำเข้าคลองซูเอซมาจะสร้างความเสียหายได้มากมายขนาดไหน อาจจะเกิดคลื่นยักษ์ที่ทำให้บ้านเรือนรอบข้างเสียหายก็เป็นได้ เรื่องราวของ The Bloop นั่นน่ะมีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานและสร้างเรื่องราวที่น่าสนใจให้เราได้ถกเถียงกันมาหลายปี แต่จูเลียที่มีขนาดเสียงดังกว่าและมีขนาดลำตัวใหญ่กว่า The Bloop ตั้งหลายเท่าทำไมถึงไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันนะ ก็เพราะ เอ็น โอ เอ เอ น่ะมั่นใจว่าเสียงเนี่ยไม่ใช่เสียงสัตว์หรือเสียงสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ตั้งแต่แรก และลงความเห็นไว้ว่ามันเป็นเสียงภูเขาน้ำแข็งที่ชนและเลื่อนไปตามพื้นของทะเล ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อจูเลียมาเป็น Iceberg Grounding on the Floor และนอกจากนี้นะเรามักจะเจอข้อมูลที่พูดถึงอพอลโล สามสิบสาม เอ ห้า หรือ เอ ห้าห้าสาม หรือ ห้า เอ สามห้า ที่สามารถจับภาพเงาดำได้อย่างที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งถ้าหากเราพิจารณาดูจริงๆแล้วนะข้อมูลพวกเนี่ยนะก็ไม่ใช่ข้อมูลที่มีความจริงมากเท่าไหร่นักหรอก เอ้าไอ้ที่ว่าจับภาพเงาดำขนาดใหญ่ได้นี่ก็เป็นเรื่องโกหกสินะยี่หนออะไรอย่างงี้ และไอ้โครงการอพอลโลนะคือโครงการที่มีเป้าหมายที่จะส่งมนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์และกลับสู่พื้นโลกได้อย่างปลอดภัยโดยโครงการอพอลโล สิบเอ็ดนะได้ทำภารกิจสำเร็จและสร้างชื่อเสียงไปทั่วโลกโดยนีล อาร์มสตรองและบัซ อัลดรินนักบินอวกาศที่ได้ร่วมภารกิจในครั้งนี้โดยโครงการนี้นะมีต่อเนื่องหลายครั้งก่อนที่จะถูกยกเลิกไปหลังอพอลโล สิบเจ็ด เนื่องจากต้องการลดงบประมาณในช่วงสงครามเวียดนามจากข้อมูลที่กล่าวมาน่ะจะเห็นได้ว่าโครงการอพอลโลน่ะได้ถูกล้มเลิกไปตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง แล้วก่อนที่จะพบเสียงจูเลียและเดอะบลูอีก และชื่อของแต่ละโครงการน่ะเป็นไปตามลำดับตัวเลขตั้งแต่หนึ่งถึงสิบเจ็ดและไม่มีการตั้งชื่ออักษรผสมตัวเลขอย่างแบบในเรื่องเล่าที่กล่าวมารวมไปถึงรูปภาพเงาดำที่ถ่ายได้ก็ยังไม่มีใครเคยเห็นสักคนหากจะบอกว่าไอ้ข้อมูลนี่มันเป็นความลับนะแล้วใครกันล่ะที่มันเอามาเล่าให้เราฟังนะฮึเย้